พอมาเส้นเคยพี่น้อเมาในกันตุ้มีเนาะจะมีมาลีเอกซันเพลงของเอัเอสมนี่แหละผลกระป่อยมาผลมาครอเวอร์ใหม่มาแรงก็ในดับสี่มาแรงในดับสี่พี่น้อยหาก็ได้หาเมื่อยอดวิวเก้าียนเขา้านสื่อเพลงกัดพอแม่ให้กีดกันสมายถึงแบบอ่ะบอกราพี่น้องกัคอยกัะทาลฟังนะพ ไปฟังนำกันเนื้อหามที่เป็นยังไงมาอย่างไรอ่ะวาอนะไรแล้วตึบเปิดมาบรรยากาศนีตรงไหนตรงหน้าสืบเพลงม,มากีนพอไม่กิดกันเออออกมาก่อนไปเลยเจนกลักเลยจะจะเจนเจนจังบนหน้ามันยังดังกันเป็นยังกลักเสียงก่อน บมเมนเรื่องพรงเงินที่เฮาประเสริฐในตอนนี้เรื่องเฮาที่ผ่านมามันคงจบลงไปด้วยดีทุกจริงทุกอย่างมันมีราคาสิ่งที่ได้มามันบ่อฝีโตอายมันบ่มีค่าไม่การเวลาจะหลายปีแต่ยังในตอนแรก่องเป็นยังตอนเล็กๆมันเม่อมากที่เรบอกง่าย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 ยังมันบอกจนนี้เจ้าตอนนี่ไอ้สมัครเดัญใจเลนะแต่ในตอนนี้เจ้าจากไปแล้วไอ้ก็คงต้องอกหักวันนี้เป็นวันอาทิตย์มื่นก คิดหนอดเสมอคิดหนอดเสมอในตอนที่เฮานั้นมีกันคิดหนอดลี่จนหลงละเมอไปเจออยู่ในฝันเคยได้จำเมือและเดิอนกงแขนกับเจ้าในวันนั้นถึงแม้ตอนนี้ตัวนางมันคงต้องจากลาเจ้าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับตัวห้ตลอดมาถึงแม้ตัวาอจะโศและเศร้าและมีน้ำตาก็เห้เจ้าไปพ่อคนใหม่คนที่ถึกใจเด้อกันเจ้าบอกว่ากอหัวเกียร์เปองพกแม่เพราะมันซิเลิกมันไม่นองเองใจกันหาทางเลกได้อนนี้ bỏ qua cô mẹ, bỏ qua nó chẳng cần kiếm gì rồi bỏ rửa nó chẳng cần con nào bỏ chơi vào đi, con chú thầy lạ lút con này bỏ qua cô mẹ, รถมัไปด้วยดหเรื่องเลือดทุกทิงทุกอย่างมันมีราคาทิ้งทิ้งไปมาเรื่อยๆตัวไอ้มันบ้องขึ้นมบลุ่มลุ่มหัาไปบ่หัยยังในตอนแรกเจ้าคือบ่บอกบ่แม่บ่หมักเห็ดนายคุณเหาบิ้งก็บสิบประว่างไอ้ตัจงยักมันเจ็บใจแห้งเลยเจ็บจนทนเจ็บบักขับแต่ในตอนนี้เจ้าจากไปแล้วไอ้กอคงต้องอกหักวันนี้เป็นวันอาทิตย์มื่น กนวันจันขิ้นอเสมอขิ้นอเสมอในตอนที่เฮานั้นมีกันขิ้นอดี่รีจนหลงน้ะเมือไปเจออยู่ในฝันเคยได้จำเมื่อและเดินกงแขนกับเจ้าในวันนั้น <S <S ถึงแม้ตอนนี้ตัวนางมันคงต้องจากลาเจ้าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับตัวอายตลอดมา <S <S ถึงแม้ตัวาอจะโศและเศร้าและมีน้ำตา คนจะไปพ่อคนไม่คนที่ถึกใจเดวยกันจะบอกว่าพ่อแม่นั้นห่อยอาสองหักกันคอยนั้นบอกเข้าใจเลยคือต้องห้ามห่อตอนนี้ต,นนต้องมาห้ามเ่าตอนนี้ ไปเรียบร้อยพี่น้องเนื้อหาเพลงนี่ก็กัดชิมเอาออกโดยพังน้อพี่น้องมันเป็นมาเป็นอย่างพ่อแม่คือกิดกันความหมายถ้าข่อยพังได้จินตนาการไปเนี่ยลูกข่อยจินตนาการไปบอกมายถึงแบบผู้สาวนะว่าพ่อแม่บอกมักห้อเลิกกันซะประมาณนี่นะข่อยข่อยมาพังเนื้อหาเพราะว่ามันตรงกับข่อยอยู่ ก่อนเคยผ่านมาแบบใหม่ๆแล้วซดๆแล้วปุ่นิ่งกันไปเนี่ยนี่คุยกันเอาคือคุยมาหลายเดือนแล้วมาบอกว่าพ่อแม่บ่มักพ่อแม่บ่มักพ่อแม่บ่มักบ่กยังคนว่าไงคนมันอยากเลิกตัวมันมีใหม่มันสิประมาณนี้พี่น้องพี่น้องจื่อไปเลยเอฟซีคุยกันนะไา้ไปฟังในเนื้อหาเพลงนี่กับสิเข่าวต่ชีวิตก่อนนิหนึ่งนะมาอไปเนี่ยนี่ ผมเองผมหมักคนมันสิเลิกหรือมันมีใหม่มันเจ็บประมาณนี้พี่น้องนะอันนี้ข่อยกับมาว่าเรื่องประสบการณ์ด้วยว่าข่อยเคยผ่านมาสั้นในชีวิตข่อยเคยเจอคนหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่งที่ว่าแบบนี้แหละแท้ๆนะเขามีใหม่เขามีใหม่เขาเรียกว่าว่าผมเองผมหมักมหมักผ่หมักเ้องหรือว่าผ่หมักอย่างนี้แหละมันก็ว่าเป็นคนที่เลยนะโอ้ยอดวิวบปล่อยลงหามือนี่พี่น้องผมเม่กีดกันสือเพลงนะ มาแรงในยดับสี่ผุนเพลจิลิงใหม่นวดผุนเพลงนี่แะผนปล่อยมันที่แรกผันปล่อยมาปีหนึ่งวันนี้มันมาล่องใหม่มาวิจิลลิ่งคนใหม่เน่ะมาปล่อยมันซ่งใหม่โอ้ยอดวิวกดล้านนวะพี่น้องบาหาก็ได้สี่หมื่นนี่กำลังมาแรงในดับสี่ทัว่าโอเคเนื้อหาเพลงฟังพี่น้องพี่น้องไปพังรำกันว่ามันสีเข่าตรงชีวิตกับพี่น้องหรือเปล่าเอฟซีมันถูกคนนาะ สำหรับข่อยเอิดมีตรงพี่นอ้องถือว่าเขาร่องเพลงนี้นั่นถือข่อยว่าอะไรพ่อแม่บ่มักว่าง,วง่ายๆคดมอยากเลือด <c ười> มันหาเรื่องกันแตะๆคดคำมีใหม่แล้วพี่น้องถือไว้แล้วข่อยเคยเจอมาแล้วแบบนี้แหละอ่ะสำหรับคลิปนี้กับมือยังไรพี่น้องถ้าเหตุยังผิดพลาดไปกัดขอโทษณที่นีน่เด้อะขอบอกขอบใจเขามเบิง่งคลิปนี้แต่ต้นจนจบตั้งฝั่งลาฝั่งไทยเนานะ ่ FC ก็สุขสุขคนกำลังมกกำลังใจบ่ลาบ่ไปพี่น้องขอมุกกับใจขอลาก่อนพี่น้องเจอคลิปน้าบ๊ายบาย